ก็โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนทุกคนก่อนเลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ไปลุยงานให้พี่จักรหน่อย เมื่อวานฝนตกเกี่ยวไม่ได้แล้วเมื่อคืนก็ตกไปอีก แล้วนาแกลุ่มเลยไม่รู้ว่ามีน้ำหรือเปล่าแต่ข้าวล้มเลยครับล้มตั้งแต่ตากเกสรแล้วไปครับ นี่ตะลือเป็นไง เท่จริงๆ <laughs> มอง ก็ไม่ไกลครับไปหนองยาวนี่เองหนองยาวก็ไม่ถึงบ้านวัง ใกล้ๆ ไปครับถึงทางเข้าแล้ว โอ้ยลั่นเลย นี่ครับ อืมถึงแล้วข้าวเหลืองๆนี่เอง เป็นนาขุดหน้าดินนะครับ เพิ่งรถเกี่ยวเพิ่งลงเกี่ยวครั้งแรกนะครับอุ้ยข้าวดูดีเหมือนกันนะ โอ้ไม่มีน้ำแห้งเกะเลยอุ้ย ของนอกของนอก ฝรั่ง ไปแล้วครับ อ่าของจ่าบอมที่ยังไม่ได้ใส่กระโจมเพราะว่าเดี๋ยวจะคันต่อไปจะเอารถจ่าบอมเข้าเช็คนะครับผม ก็วันนี้มีทำเทอร์โบตะลือนะฮะเดินท่อ เดินแบบท่อใช้งานง่ายๆเอา ทางลงตรงนี้เปล่าเนี่ย โอ้แต่ก็ติด <laughs> น่าจะลงตรงนี้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ย <laughs> เสียงตะลือออกไปไง เอาลงแล้ว เดี๋ยวรอตะลือลงนะครับ ลงแล้วไงนะลือ
รู้เนี่ย
ลงท้ายรถก่อนเลย
ยังที่รู้ว่าลงท้ายรถแหละ
นี่
ลงกระได
น่า
ท้ายรถก็ลงไม่ได้
แล้วที่บ้านลงอะไรอ่ะ
ไม่ลงอะไรเลย
นี่
วันนี้เก็บตัวเงียบ
ที่บ้านต้องลงลิ้น
เก็บตัวเงียบ
อันนี้เก็บตัวเงียบ มา เอาละครับหนุ่มหน้ามนคนหน้ามันตะบูตานกแก้วต้องเข้าแล้วครับจังหวะนี้ เขากำลังเดินลงมาด้วยความมั่นมั่นและมั่นใจ มองซ้ายนิดนึงเอ๊ะ ช่องมองไปมันอยู่ตรงไหนนะ เล็งเล็ง นั่นนะ ระวังม้วนหน้าลงมาแล้วกัน <laughs> โอ้ยชอ เฮ้ย เฮ้ยชุบอุ้ยไปช่วงโค้งเลยก็ชันใหญ่เลย โอเค
ใช่เปล่าใช่เปล่าเนี่ย
ใช่ใช่ทางลงตรงนี้แหละพี่เทนบอกแล้ว
ดูแล้ว วางเรียบร้อยแล้วมั้ง
เช็คแล้วเช็คแล้ว โทรถามเจ้า
แล้วเขาก็ไม่จอดให้ตรงนั้นครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเขาไม่รู้นี่
ไอ้หนูถอยเร็ว
โทรถามเจ้าที่แล้ว
โอ้เลี้ยวได้แล้ว มัน มันข้อต่อนะ
มาอีกแล้วลามาอีกแล้ว
โอ้โห ฮะโอ้โหสปอนเซอร์เข้า
คนไม่พออีกเนี่ย
กินมันมันเซอร์นะ
ทำไมทำข้าวล้มงี้พี่
ขอเนี่ย อ่อนนะมันอ่อนนะ
นี่
ขอไม่แข็งนะอ่อนนะเนี่ย
อ่อน
หายมันรถจะพอไถเนี่ย
อ้าวตา
โอ้โห
ถ้าไม่มีอะไรมาก็เกี่ยวไม่มี
ข้าวอะไรเนี่ยพี่จักร
ผมนึง
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
พอได้
ว่านั่นมันแก้ดีอะไรไอ้
ฮะ
แปดห้าหรืออะไร
โอ้โห
หนักหนักเหรอ
หนักดิดำดำน้ำมันนะ
โอ้ เนี่ยแขนยังไม่หายเลยเนี่ย
เข้ามา
ยกไอ้ข้าวเม็ดเดียวอะ
หนักจะอยู่ไหนวะก็ว่านะ
ยกเม็ดเดียวของการอะแขนยังขัดอยู่เลยเนี่ย
อ้าวดูด้วยเต่งเหมือนเจ้าของ
เดี๋ยวทำไง
ปล่อยมัน
แต่แจ๋วเลยเลยเลยเนาะถั่ว
หวานไปเช้าเนี่ย
พี่หวานทัวร์ไปแล้วไงนะ
หวานไปแล้วไอ้งามไส้อ่ะกูต้องห่วงไปอยู่เนี่ย
โอน
หวานตักต่อเลยนะ
น้ำสักหยดเลย
เดี๋ยวมาเย็นจัดที่ฝนมา
เร็วๆอย่าไปเกี่ยวถั่วเข้าปากนะเม็ดอ่ะ
ไหนอ่ะ
ร้อยเรื่องจริงไอ้ตัวเนี้ย ดีดได้ใจเลย อีเห็นสองวะเนี่ย
น้ำใจอะน้ำใจอะ
โอ้โห
ใจเราดีๆดิใจเราดี
ถึงไหม
ไหนวะน่ะ
ขึ้นรถไหม ถึงไหม
เริ่มพี่จักรเขาบอกเอาแค่ตั้งๆพอ
ฮะ
เอาตั้งๆที่เป็นเกาะเกาะน่ะ
อ๋อเกี่ยวข้าวตังอะ
เออ
ที่เหลือเหยียบให้ลาบเอาไว้เข้าใจเปล่า
แค่ทางแค่ทางลงพอใช่ไหม
เดี๋ยวทัวร์ขึ้นไม่ได้
เส้น
อ่าชื่นใจ
ไอ้คนจะเกี่ยวสิบหก
มาแล้วครับลุย พี่จักรแกว่านถั่วไปก่อนแล้วนะครับแล้วก็ให้มาเกี่ยวแล้วก็ตีฟางให้ด้วยตีฟางคุมไว้เดี๋ยวนกพิราบกิน ก็ล้มอย่างนี้เกี่ยวง่ายครับตะลือบอก สบายสบายไปไอ้หนู แต่ก็แม่ แบนแต้เลย
หวานไปหวานไป เม็ดหัวขึ้นไปหมดแล้ว หวานเพี้ยน
นี่แล้วลือบอกเก็บถั่วขึ้นทุกเม็ด
หวานไปเลย
หวานไม่เลยว่างั้น มาแล้วครับหกล้อเรามาแล้วเราเกี่ยวด้วยเข็นด้วย นี่นาสังขยาตะหลงเองนะครับ อันนี้สองไร่กว่าๆ อืมเป็นข้าวเบา ทำนาครั้งแรกครับที่แรกเป็นสวนแล้วก็ให้หน้าดินไปเนาะ อย่างเงี้ยตหนวดก็กวักดินกันเลยทีเดียว ยัดไส้ครับล้มทับไปทับมาเพราะว่าล้มตั้งแต่ น้อยๆ สางเน่านะชั้นล่างนะนะเลย นี่ครับติดหนวดเลยครับ เนี่ยเนี่ยได้เป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนะ
ฮะ
ซอยยิก
ไอ้ไอ้เบียนน่ะ
ข้าวก็จะมอมนิดๆนะฮะว่าเป็นเรื่องธรรมชาติอ่ะ มันล้มทับชั้นอ่ะเนาะ แต่ไม่มีน้ำไง ที่มอมเนี่ยเพราะว่าใบลำต้นเขาเน่าครับกาบใบอ่ะพวกซางใบพวกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ย ก็เหมือนสไตล์อย่างเงี้ยเราก็ต้องเกี่ยวรอบพื้นอ่ะดูดีครับนี่เนี่ย เนี่ยครับดูข้าว นะอย่างเงี้ย ก็คือรวงเขาติดพื้นเลยครับรวงติดดินเลยครับเนี่ย เนี่ยเราทับชั้นก็อย่างนั้นอ่ะ ก็ต้อง ก็ต้องวัดหน่อยนะครับข้าวไม่ได้นั่นอะไรเงี้ยนะไม่ได้เละไม่ได้เน่าอะไรขนาดนั้น ก็ต้องเอา นี่ครับตรงนี้เนี่ย ยุบยุบเละๆไว้ใจไม่ได้นะครับที่ขุดหน้าดินใหม่ ที่แรกเป็นสวนเลยครับตอไม้ตออะไรก็อยู่อยู่เลย นะครับในส่วนของตรงนี้เราเราก็แทงเอาเหลือแค่นี้ จริงๆเลาะไปมันง่ายกว่าใช่ไหมแต่ ไม่ปลอดภัยเสียบเอาดีกว่าถ้าเกิดสมมตินึกภาพมันถ้าเกิดรถมันติดมันติดตะแคงเบียดอย่างเงี้ย แบบเอียงล็อกอย่างเงี้ยดึงยากกว่าถ้าเกิดอย่างเงี้ยถ้าเกิดจมตรงๆอ่ะเราเข้าข้างหลังได้นุ่นหลังแข็งอ่ะแล้วก็เผื่อไว้เผื่อมันซุดเผื่อมันอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิด เนี่ยอย่างที่มันเละๆขอบๆเนี่ยผมส่วนตัวผมผมไม่ชอบเลาะข้างนะแทงหาดีกว่าเสียเวลาหน่อยแต่ผมคิดว่ามันชัวร์กว่าแล้วถ้าเกิดมันติดขึ้นมาอะไรขึ้นมามันมันจะง่ายกว่า เนี่ย อันตรายที่ให้หน้าดินใหม่ แล้วอย่างอย่างตรงนู้นน่ะเลาะได้ครับเพราะว่าเขาแข็งตรงนี้น่าจะลุ่มสุดน่าจะเป็นจุดทิ้งน้ำเขาเนี่ยเนี่ย น้ำมันแช่ตลอดเป็น มันมันเสี่ยงมันเสี่ยง ก็เดี๋ยวจะให้ตะลือแกเกี่ยวขวาง ข้าวล้มแจบครับย้อนเอาไม่ค่อยขึ้น แล้วหนวดเดี๋ยวหนวดเสียหนวดเกาพื้นอ่ะ เพราะว่าลวงตอนย้อนอ่ะลวงเขานอนติดพื้นเลยเกี่ยวขวางเอี่ยมเนี่ยขวางอย่างนี้ เนี่ยข้าวเขาล้มยาวอย่างเงี้ยเขาล้มล้มไปงู้นแล้วล้มยัดมางี้ เราต้องเกี่ยวขวาง ก็ใส่เลี้ยวบ่อยหน่อยแต่ก็ จะเอี่ยม ถ้าตามรวงอะโอเค แต่อีไร อีไรย้อนย้อนปากไงมันมันไม่เอี่ยมหรอก เหมือนหวีเฉยๆนอนพื้นเลย เนี่ยผมจัดการให้ตะลือเกี่ยวขวาง เนี่ยอย่างเงี้ยเหมือนเราเกี่ยวขวางแถวข้าวดาดำอะ อยู่ที่เรา ว่าเราจะ ทำให้เขายังไงแค่นั้นเอง มันไม่จำเป็นจะต้องแบบ นายาวก็จะไปเกี่ยวยาวแล้วแล้วก็ดูหน้างานเอาอะ บางทีเราหันไปเงี้ยโอ้โหเหลือเยอะว่ะอะไรเงี้ย เราก็ไม่เอาเอานะลืมไม่ได้ปิดตัวตี อ่ะเนี่ยอย่างเงี้ย อ่ามองไปก็คือเอี่ยมไปเลย แต่ถ้าย้อนอะ ไม่เอี่ยมหรอก เพราะว่ารวงนอนพื้นอะมันไม่ใช่กระดกอะ <laughs> เจ็บเจ็บพื้นดินนะครับ นี่ฮะเห็นไหมเนี่ย เขาล้มย้อนอย่างเงี้ยเนี่ยเขาล้มขวางอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย รวงก็มุดดินเนี่ย ถ้าเกี่ยวขวางอะ จะมีประสิทธิภาพกว่า แต่ถามว่า ถ้าเกี่ยวตามรูปแบบที่วนเกี่ยวมันเร็ว เนี่ย เนี่ยใบมันทำให้มอมเห็นไหม เนี่ย แล้วพูดเรื่องจริงเกี่ยวอย่างเงี้ยเกี่ยวง่ายกว่า ง่ายสำหรับคนขับด้วยเห็นไหม วางหนวดก็เขาก็ยกมาเป็นแผ่นเลยคือไม่ต้องมาไล่ข้าวย้อนเนี่ย ไม่ต้องกลัวข้ามคือหนวดเกาะเขาจะเกาะขึ้นมาหมดเลย ครับ เลี้ยวบ่อยก็สงสัยจะเหยียบเม็ดถั่วพี่จักรแตกหมดไปแล้วเนี่ย <laughs> อ่าเกี่ยวอย่างนี้แหละได้ข้าว แทบหมด ไปเรื่อยๆใจเย็น น่าจะได้อุ้มเลยเนี่ยผมว่าน่าจะได้ เกือบเกือบสองเกวียนแหละก็ถือโอเคอะ ข้าวทำนาลอกหน้าดินไปทำนาครั้งแรกได้ขนาดนี้ก็ถือว่าพอได้นะ แล้วที่ประมาณสองไร่ แต่พี่จักรก็บอกสองไร่กว่า แต่มันดูในสายตาก็ประมาณสองไร่อะไรครับ พอใบที่ส่วนมากเนื้อที่ไม่ค่อยตามโฉนดเท่าไหร่ เนื้อที่อาจจะไม่ค่อยถึงไม่เต็มไม่เต็มที่แต่ข้าวเกือบโผล่สองเกวียนสบายๆ นั่นแหละนั่นแหละ เนี่ยรอยเนี้ย รอยนี้เป็นรอยย้อนเห็นไหม นี่ เห็นเปล่าเนี่ย เนี่ยข้าวเห็นไหม ที่มันเอาไม่ได้มันมุด หายดูผมเห็นไงผมเกี่ยวผมสังเกต แล้วเราก็บอกให้คนขับของเราทำแบบนู้นแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหม นี่คือข้าวย้อน ย้อนติดแล้วถ้าสวนไปอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเหมือนหวีหวีไปเฉยถ้าสายหน้าก็เกาเม็ดหล่นเม็ดร่วงหมดเกี่ยวขวางจบสุดนี่เกี่ยวขวางย้อนนี่อย่างนี้นี่ สบาย แล้วก็ ไม่ต้องมาให้หนวดไปเกาดินด้วย เนี่ยเห็นไหม นี่ง่ายกว่าป่ะ เอี่ยมไปเลยเห็นไหมเล่า คนขับคนเดียวกันนะ ไม่ได้เปลี่ยนคนขับนะครับแค่เปลี่ยนวิธีเกี่ยว ต้น
นี่นี่เราให้แค่นี้ก็จะเอาให้นอนเงี้ย
ขอนะพี่ เหยียบเม็ดเหยียบเม็ดถั่วแตกหมดไปแล้วนะ
หรือขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
<laughs> แล้วลือเหยียบเหยียบเม็ดถั่วแตกหมดเลย โอ้โหพี่ถือว่าได้ดีนะ ถือว่าดี มันโผล่แล้วนะ สองเกณฑ์กว่าแล้วนะเนี่ยพี่
อ๋อวัดวาได้ฮะ
พอได้เดี๋ยวผมต้องทำมั่งไงทำตั้งๆไม่ค่อยได้ดีต้องทำล้มอย่างพี่นะ
แล้วเย็นว่าไงกัน
เอ้
เฮ้ยตามเกมอ่ะแยกไปดิ
ยโอ้ไม่บอก
เกมจะตามมึงว่าไงเกมมึงว่าไง
<laughs> มา
ตามมาเอกเลย
จัดไป โอ้
ของการผ่านไล่กี่ถังเหรอ
ฮะ
พอ พอพอเท่าไหร่พอหกสิบเกียนหรือยังไง
อ่า
แหม
ทำเล่นๆทำเล่นๆ <laughs> คุย
หยอกนะ
หยอกหยอก โน่นเต็มไปแล้ว
ไม่เคยเต็มอุ้มของเขานะ
<laughs>
เขาเขาเลยเขาที่ผาย
รอเบียร์ตะวันแล้วเจ้าของนา
สาขายปืนกันไง
นะจะหลงไม่ถ่ายครับเปื้อนกล้อง
คุยกันไปเลยเรื่องปืนเท่าไรก็คุยกันตรง
กวนตีน
เลย
ถ่ายถ่ายตาย
แต่ตามันขึ้นอีก
เปื้อนกล้องแล้ว เราจะอะไร
อืมมึงก็มาหันมาหากูดูกูความรู้มุกกูเนี่ย
ดี <laughs> เอาไว้ เฮ้ยเพื่อน หลานตะหลงหลานตะหลงเพื่อนกัน รุ่นเดียวกับผม อ่ะโอเคครับเสร็จเรียบร้อย มาแล้วอุ้มเต็มเต็มเตียวเลยสองเกียร์ยี่สิบ ก็ถือว่าโอเคที่สองไร่กว่าถือว่าได้ข้าวระดับไร่ละเกวียนนะเข้าเบาหกหนึ่งแล้วเนี่ยจำไม่ได้ละ เป็นไง โอ้ อ่าไปเดี๋ยวขึ้นไปเทกันครับก็เป็นว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับผม พอได้พอได้ ก็เทเขาไก่เขานะครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็ประมาณนี้นะครับเราจะเกี่ยวแบบไหนยังไงเราก็ดู หน้างานครับดูเนื้องานเอา ว่าลักษณะของข้าวเขาล้มไปทางไหนเป็นยังไงอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับก็จัดให้เขา อืม แต่นั้นพอกัน อ่ะโอเค ก็นี่แหละครับ อยู่ที่เรา จะทำให้เขาหรือไม่ทำบางทีเรารู้อยู่ในใจอะเราคนขับอะ เราจะรู้ว่าทำแบบไหนมันจะดีอะไรเงี้ยเราก็อย่าไปติดตรงนั้นโอ้ขี้เกียจทำว่ะอะไรเงี้ยมันจะติดตัวเป็นนิสัย เราก็ต้องซื่อสัตย์ต่ออาชีพของเราอะซึ่งผมหากินผมทำแบบนั้นจริงๆใครติดตามผมมานานก็จะรู้นะครับ
โอ้หนักนี่หว่าเก่งเลยอ่ะ
<laughs> เก่งเลย นั่นแหละ ทำอะไรก็ซื่อสัตย์ต่ออาชีพที่เราทำไม่ว่าจะเป็นเราจะค้าขายอะไรเราก็ต้องจริงใจกับลูกค้าใช่ป่ะ ก็เปรียบเทียบเหมือนเราซื้อของมาแม่งไม่ตรงปกอะไรเงี้ยเสียความรู้สึกวะเสียความรู้สึกเหมือนกัน ทำอะไรก็ทำด้วยใจมันจะหากินได้นานแล้วจะยั่งยืนอ่ะโอเคครับไปแล้วครับเพื่อนก็ฝาก ติดตามรับชมกันพนา พา Seed x.1 แฟนเพจด้วยนะครับลงคลิปในแฟนเพจด้วยแล้วก็ทางช่อง YouTube ด้วย ไปแล้วครับโอเคครับเดี๋ยวผมกลับไปซ่อมรถตะลือต่อเนี่ยมือไม้เนี่ย กระจุยกระจายเนี่ยมือเลือดทุกวัน นี่ก็ต่อยเหล็กประแจหลุดปาก ไปเดี๋ยวกลับไปซ่อมรถกันต่อโอเคครับ